สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆลุงป้านาอากันนะครับผม ที่รักในการ ทำเกษตร กับเกษตรข้างๆบ้านกันนะครับผม วันนี้ผมพามา อัปเดตกุ้งฝอยในบ่อนะครับ แล้วก็ จะมาเช็คลูกพันธุ์ปลาสลิดด้วยนะครับ ที่ผมได้ปล่อย พ่อแม่พันธุ์ ลงมาในบ่อของกุ้งฝอยนะครับ ผมปล่อยลงไปประมาณ 2 เดือนนะครับ แต่ว่า 1 เดือนแรกผมได้เห็นวอร์ดที่เขาก่อขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้สังเกตว่ามีตัวลูกปลาสลิดออกมาไหมนะครับ หลังจากนั้นประมาณอีกสัก1อาทิตย์ผมก็เริ่มสังเกต ก็มีตัวเล็กๆนะครับ ที่ลอยขึ้นมากินรำอ่อนที่ผม โปรยลงไปนะครับ หลังจากนั้น ก็มาจนถึงวันนี้ก็ตกประมาณ 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา เช็คดูด้วยว่าปลาสลิดของผมตัวใหญ่ขนาดไหนเลยนะครับ ในส่วนของลูกมันนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เอามาปล่อยนะครับ เอาพ่อแม่พันธุ์มาปล่อยให้เขา ผสมเองกันตามธรรมชาตินะครับ วันนี้ก็จะเช็คทั้งกุ้งฝอย แล้วก็ลูกปลาสลิดนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ผมได้มาดักทิ้งไว้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ เดี๋ยวยังไงก็รอชมกันนะครับ ว่าจะได้ตัวเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ มีตัวเยอะเลยนะครับ มีทั้งกุ้งฝอยแล้วก็ลูกปลาสลิดนะครับ ปลาสลิดไซส์สวยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับเพื่อนๆ มีทั้งกุ้งฝอยแล้วก็ปลาสลิดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันผมเอาใส่ในกระมังให้ดูนะครับ โอ้โดดนะครับ โดดนะครับ น้ำเยอะไปนะครับผม หวังว่าคงยังไม่โดดหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาอีกอันหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอมีตัวนะครับ เดี๋ยวเอาไปรวมกันก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เป็น กุ้งฝอยที่ผมดักได้นะครับ แล้วก็ เป็นลูกปลาสลิดด้วยนะครับ กุ้งฝอยก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับ ผมดักไว้ไม่เยอะนะครับ แค่2อันนะครับ แล้วก็ปลาสลิด ตอนนี้ก็ถือว่าไซส์สวยนะครับ เดี๋ยวผมต้อง เอาลงไปด้านล่างนะครับ พอดีกุ้งเริ่มจะขาดออกซิเจนแล้วนะครับ เขาเริ่มจะโดดออกจากกระมังนะครับ สิ่งสำคัญรอบนี้ที่ผมได้ พาเพื่อนๆพี่ๆมา อัปเดตดูกุ้ง แล้วก็ ที่ผมภูมิใจมากสำหรับครั้งนี้นะครับ ก็มีลูกพันธุ์ปลาสลิดนะครับ อายุ2เดือน ที่ผมดักได้เป็นส่วนน้อยนะครับ ที่เข้ามาที่ผมมองลงไปในบ่อ คือเยอะมากนะครับ เขาลอยขึ้นมาเป็นแพเลยนะครับ ในช่วงที่แดด ร้อนนะครับเขาขึ้นมาจิบน้ำเล่นน้ำด้านบนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆดูนะครับ ว่าลูกปลาสลิด ของผมขนาดไซส์ประมาณไหนแล้วนะครับ2เดือน อันนี้ผสมแบบธรรมชาตินะครับ ปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไปให้เขาผสมกันเองนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ไซส์สวยเลยนะครับ ประมาณ 3 เซนนะครับ 3-4 เซนถึง 5 เซนแล้วนะครับผม ถือว่าไซส์สวยนะครับ ได้หลายตัวเลยนะครับ เยอะนะครับ ผมมองแล้วว่าอีก 1 ปีนะครับ ถัดไปนะนับตั้งแต่วันนี้ ในบ่อผม จะเต็มไปด้วยปลาสลิดและกุ้งฝอยนะครับ ไอสิ่งอื่นๆก็มีหอยขม หอย ข้าวนะครับ หอยโขงนานะครับ แล้วก็ กุ้งแม่น้ำ แต่ตรงนี้ก็เป็นปลาสลิดกับกุ้งฝอยนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ นี่นะครับ นี่นะครับ ปลาสลิดก็ เยอะนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เขาก็เริ่มที่จะไม่มีออกซิเจนในน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยก่อนนะครับ ไว้ ค่อยมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ เพราะสัตว์น้ำพวกนี้ จะเป็นสัตว์น้ำประเภทอ่อนแอนะครับ เรา จะไป เอาเขาขึ้นมาจากน้ำนานๆไม่ได้นะครับ อย่างปลาสลิดนะครับ ถ้าเกิดเป็นแผล โอกาสที่จะติดเชื้อ แล้วก็จะลุกลามทำให้ปลาตายได้นะครับ อย่างกุ้งฝอย ถ้าขาดออกซิเจนเยอะๆ เป็นเวลานานๆ เขาก็จะ ตายได้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ตัวที่มีไข่นะครับ เดี๋ยวจะลองจับดูนะครับว่าจะจับได้ไหมนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ที่มีไข่ติดท้องอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ อีกประมาณ1สัปดาห์หรือ1อาทิตย์ ตัวนี้ก็จะออกลูกเต็มเลยนะครับ ที่ผมดักขึ้นมาได้ก็ พ่อแม่พันธุ์ประมาณ
30% ได้นะครับ ผมปล่อยกุ้งกับปลาสลิดก่อนนะครับ มันขาดออกซิเจนแล้วนะครับ ตอนนี้ ไว้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับดูรับชมกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ